ใส่หมดเลยเหรอ
วันนี้จ๊ะจ๋าจะมาทำอะไรคะ
ส้มตำ
ส้มตำแซ่บเอาอะไรใส่ก่อน
เส้น
เอาใส่เส้นมะละกอ ส้มตำแบบไม่ใส่พริกแซ่บมาเนาะไม่ต้องใส่หมดลูก เหลือไว้ด้วย เอาออก เอาออกอีกนิดนึง เอาออกอีกเอาออกก่อนไอ
อันนี้
อ่า เครื่องปรุง
เปิด
เครื่องปรุง
เปิดให้หน่อย เปิดไม่ อันนี้ใส่ไหม อันนี้ไม่ต้องใส่
ใส่ผงชูรส โอ้ <laughs> พอได้ <laughs> ใส่เท่าไหร่
นี่ หนึ่ง
ใส่หนึ่ง
ตรงนี้
โอเค อ่ะ ใส่ลายใส่ลายบ่
น้ำปลา
น้ำปลา กลิ่นหอมมาเชียว <laughs>
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ มะเขือเทศ
แต่ไม่กินนะ
ระวังมือ
มันหันไม่เข้า
<laughs> ต่อไปใส่
มะนาว
มะนาว
นี่
มะนาวหลังบ้าน
สองลูกเหรอ
<laughs> สองชิ้น เอาบีบลงไปเลย เปรี้ยวๆ ป้าชอบ
ไปไปละ ถือให้หน่อย
เห็นไหม อ่า โอเค
สองช้อนพอ นี่ ไม่เป็นไร
เด็กน้อยอนุบาลสามตำบักหุ่ง โอ้โหโหโห
อันนี้ อันนี้มีสีเขียวอ่อนกับเขียวสีเขียวเข้มแล้วก็มีสีส้มด้วย
มีสีส้ม บักบักฮุงเฮิม <laughs> บักฮุงเฮิมคือบักมงบักฮุงหยัง มะละกอจะ กำลังจะ สุกบ่
ใช่ ก็เลยเอาลูกนี้มาก่อนกิ๊บ
<laughs> ได้ที่ยัง อร่อยยังคะ อร่อยแล้ว โอ้ไปเอาจานมาใส่ <laughs> ตักดีๆตักดีๆ
เทน้ำปลาร้า
เอเทเทเท โอ้แซ่บคักเทจนเบิดครก อ่ะชิมให้ดูหน่อยชิมให้ดูหน่อย แซ่บบ่ อ่า <laughs> แซ่บไหม แซ่บ อ่ะ
ไปกินด้วยกันนะ